Test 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 one two ได้ยินใช่ไหมโอเคเยี่ยมจอย เอาล่ะก็กลับสวัสดีกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะเนาะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเอาลงเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะก่อนหนึ่งวันแล้วค่อยลงที่ช่อง YouTube นะครับ เฮ้อช่วงหลังๆนี่ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะพอดีว่าติดธุระนะครับเตรียมตัวแบบว่าไปเรียนอีกนะเตรียมตัวไปเรียนแบบปีสองนะเออก็ดูเอาอะครับเพิ่งสอบเสร็จมาหมาดๆเดือนแปดเนี่ยครับเออพักได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเดือนเก้าเข้าโรงเรียนอีกแล้ว โอ้ตาย เอาละผมขี้เกียจบ่นละเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับเทพอสูรกลืนกินพิภพกับตอนที่หกนะครับ แล้วส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับเพจ เคล็ดวิชาสุดยอดระบบเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยล่าสุดเพจของเขาน่าจะอัพถึงตอนที่สิบสี่หรือว่าสิบห้าแล้ววะเออสิบสี่ สิบห้านี่แหละใครที่เข้าไปอ่านก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเขาด้วยนะครับเอาละเราอย่ามามัวพูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่านะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go คนพวกนั้นสักน่ารังเกียจจริงๆพวกเขาเอาแต่ประจบผู้อาวุโสและพูดจาแย่ๆถึงท่านผู้นำอย่าไปสนใจเลยพวกมันก็แค่คนโง่อ้าวอย่างหล่อ เอาละไม่ต้องเสียเวลาแล้วออกรถถ้าหลินเทียนไหยังสามารถแทรกซึมเข้าไปในบ้านของตระกูลหลินได้แบบนี้แล้วที่ไหนที่เราจะปลอดภัยกันล่ะครับ ข้าเป็นคนสร้างตรงฟางตันลู่ขึ้นมากับมือหลินเทียนไหเอื้อมมือมาไม่ถึงตรงนั้นหรอก แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมาตรงฟางอยู่ข้างหน้าพวกเราแล้วมันเป็นหนึ่งในที่ที่มีชีวิตชีวาและรุ่งเรืองที่สุดในมณฑลไหเซินเลยละ นักรบที่ว่างงานบางคนแค่จ่ายค่านายหน้านิดหน่อยพวกเขาก็สามารถตั้งแผงลอยข้างถนนได้แล้ว อย่าพลาดสิ่งนี้เด็ดขาดลองดูแผนที่ขุมทรัพย์ที่วาดขึ้นโดยผู้บรรลุขั้นก่อกำเนิดก่อน อะไรวะนี่กูเอาภาพมาไม่ครบเหรอทำไมมันไม่ต่อกันเลยวะ อาวุธวิเศษอาวุธวิเศษถูกสร้างขึ้นโดยอาจารย์โม่ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของแท้เลยนะครับใครไม่เชื่อถือว่าพลาดเลยเด้อ ยาเลือดยาพลังปานยาสารพัดโรคและยาอายุวัฒนะก็มีนะครับแถมราคาถูกกว่าทั่วไปอีกด้วยเด้อ ยังไงก็เถอะของส่วนใหญ่ที่พวกเขาขายอยู่บนถนนนั้นล้วนแต่เป็นของปลอมแต่ก็แน่นอนว่าบางครั้งก็มีคนได้ของดีในราคาถูกอยู่บ้างเหมือนกัน ท่านบอกข้าว่าท่านไม่สามารถหาวัตถุดิบที่ข้าบอกท่านไว้ก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมครับ ข้ามาที่นี่เพื่อดูว่ามีอะไรที่ใช้แทนได้บ้างหรือเปล่า นายน้อย ข้าอยากไปด้วย มันน่าเบื่อที่ต้องอยู่ในแต่ตระกูลหลินนะคะ โอ้โห acting จัด โชคดีที่มันไม่น่าจะมีอันตรายอะไรในเมืองไหเซิน ดังนั้นพวกเจ้าก็น่าจะผ่อนคลายกันบ้างนะ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมา สึลาหลินเปาที่นี่มีรูปแบบที่ดีมากเลยทีเดียว นี่เป็นสถานที่ที่งดงามที่สุดในตงฟางแล้ว เข้าไปข้างในกันเถอะ พวกท่านทั้งสองมีอะไรข้าช่วยหรือไม่ สึลาลินเป่าของพวกเราเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในเสินหวู กรุณาบอกสิ่งที่ท่านต้องการมาได้เลยค่ะ อ่าขอบคุณมาก พวกเราแค่มาเดินเล่นไปรอบๆเท่านั้น สึลาหลินเป่านั้นจริงๆแล้วมีอำนาจไปในหลายๆประเทศ ขนาดแค่สาวรับใช้ยังดูโดดเด่นขนาดนี้เลย อย่างที่ว่าไว้สี่ตระกูลหลักทั้งตระกูลหลิน ตระกูลนันกัง ตระกูลโหม ตระกูลเสิน นั้นมีชื่อเสียงแค่ในมณฑลเล็กๆ แต่ผู้คนของตระกูลเหล่านี้กลับมีสายตาแห่งความละโมบหยิ่งยโสโอหัง และยังต่อสู้กันภายในอีกด้วย สึลาหลินเปาในความเป็นจริงแล้ว มีอำนาจเหนือกว่า แต่กลับดูแลแขกซึ่งแม้ไม่ได้เป็นนักรบวิญญาณอย่างเท่าเทียม เฮ้อโชคไม่ดีเลยที่ความคิดของคนบางคนนั้น อยู่แต่กับสิ่งที่ไร้ความหมาย พวกเขาไม่สามารถก้าวหน้าไปได้หรอก เราเกือบจะไปถึงตรงนั้นแล้ว ยังไงก็ตาม มันไม่มีรายการที่ต้องการ ต่อให้เป็นศิลาหลินเปา วัตถุดิบวิญญาณในโลกมนุษย์นั้นมีไม่เพียงพอ รักษาตัวด้วยนะคะ นี่มันเป็นเพราะพวกเขาเป็นกลุ่มของผู้รู้ในโลกนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงสะสมวิญญาณที่พวกเขามองเห็นเท่านั้นงั้นเหรอ แล้วแวะมาใหม่นะคะ คงต้องลองหาดูที่อื่นอีก อะไรกัน นี่มันก็แค่คริสตัลแตกๆ แต่แกยังกล้ามาถามหาเงินจากข้าอีกงั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร นายท่านครับ ผมไม่กล้าโกหกท่านหรอกครับ คริสตัลนี้มันมาจากสวรรค์จริงๆนะครับ ข้าเห็นมันมาด้วยตาของตัวเองเลย โถ่เว้ย นี่แกคิดจะหลอกข้าหรือไงกัน ข้าให้แกได้แค่สองเหรียญเงินเท่านั้นแหละ ข้าไม่หลงกลแกหรอกเว้ย นายน้อยครับ ข้ามีภรรยาและลูกน้อยที่นอนป่วยอยู่ แค่สองเหรียญเงินไม่พอหรอกครับ ได้โปรดเมตตาข้าเถอะ ไอ้ข้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ ตาแก่หลิวนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะ ภรรยาของเขาก็นอนป่วยหนักอยู่ที่บ้าน ยังไงพวกเขาก็ไม่น่าอยู่รอดได้หรอก เจ้าหนุ่มนี่ก็ทำรุนแรงเกินไป ขนาดในตรงฟังยังกล้ามาซื้อขายอีก เฮ้ย อย่าพูดเสียงดังอย่างนั้น เงียบหน่อย เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไง พวกเราห้ามไปมีปัญหากับตระกูลหม้อเด็ดขาดเลยนะ อย่าสร้างปัญหาล่ะ ไอ้แกนี่จะไม่ยอมขายจริงๆงั้นเหรอแกคงอยากตายมากนักสินะ เจ้าเป็นคนของตระกูลโม่สินะขอบคุณตนเองหน่อยไม่ได้หรือไงกัน ปล่อยนะ เจ้าคือเสี่ยวฟานคนไม่เอาไหนคนนั้นสินะโม่เต็งตระกูลโม่ผมจะเปลี่ยนชื่อตระกูลโม่เป็นตระกูลโม่ขี้โม้เออแบบขี้โม้น่ะนะเออไอตระกูลขี้โม้ เป็นถึงจอมยุทธแต่กลับรังแกคนแก่ที่ไร้อาวุธงั้นหรือ พวกเด็กตระกูลขี้โม้นี่คงต้องได้รับการสั่งสอนสักหน่อยแล้วมั้ง เสี่ยวฟานอย่างแกนี่มีคุณสมบัติพอที่จะพูดถึงตระกูลขี้โม้ของข้าด้วยหรือไง ในช่วงสงครามแย่งชิงผนึกวิญญาณแกได้ลอบโจมตีองค์ชายสามเพื่อแย่งชิงผนึกวิญญาณ นั่นมันแย่มากเลยนะ ไหนล่ะคนคุ้มกันของแกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนล่ะรีบๆเรียกออกมาได้แล้ว ไม่ต้องมองหาให้เสียเวลาที่นี่มันไม่มีคนคุ้มกันของตระกูลหลินหรอก ดูจากความทรงจำที่เหลืออยู่แล้วในบรรดาสี่ตระกูลของมณฑลไหเซินนั้นตระกูลหลินกับตระกูลขี้โมมีความบาดหมางกันอยู่แล้ว หลังจากเหตุการณ์ล่าสุดของพจพยัคฆ์มังกรตระกูลขี้โมก็ตกต่ำลง เฮ้ยไอเด็กเว้นข้าแนะนำว่าแกอย่ามาขวางทางข้าจะดีกว่านะ ฮึ ท่านผู้เฒ่าเอาคริสตัลที่เพิ่งขายไปให้ข้าดูหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณที่ช่วยข้าลองดูได้เลยครับ นี่มันเทียนจริงนี่ ใช่แล้วเทียนจริงในดินแดนมนุษย์งั้นเหรอ หินศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ชั้นสี่มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ เฮ้ยพวกแกสองคนกล้าเมินข้างั้นเหรอข้าจะฆ่าพวกแกซะ ระวังนะนายน้อย เจ้าเด็กตระกูลโมปกติเป็นหมาจอมสอดรู้ก็เลยลอบโจมตีเป็นประจำเลยสินะ หือมันหายไปไหนแล้ว อ๋อ ทุย ตอนนี้แกได้รับรู้รสชาติของความเจ็บปวดแล้วสินะครั้งหน้าก็อย่าทำตัวเย่อหยิ่งและวางตัวยิ่งใหญ่คอยรังแกผู้อื่นอีกล่ะ นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันแกใช้วิสามานอะไรกัน วิสามานงั้นเหรอข้าพูดได้แค่ว่าเจ้ามันเทียบข้าไม่ได้แค่นั้นละ พวกเด็กตระกูลขี้โม้มีฝีมือแค่นี้เองสินะกระจอกเกิน ท่านผู้เฒ่าได้โปรดตามพวกเรามาเถอะครับ ขอบใจมากนะหลานชายนายน้อยเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นี่มันเป็นของในดินแดนสวรรค์เราคงทำอะไรกับมันไม่ได้ เราต้องหาต้นกำเนิดของมันก่อน จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ